สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแป้งนะคะ ที่นี่ช่องกำนัน แป้งอยู่กับแป้งเองนะคะ วันนี้นะคะ แป้งก็จะพาทุกคน มาดูพี่บินนะคะ รีวิวอาการพี่บินหน่อย <laughs> รีวิวว่าสั้น น้องๆหลายคนถามเอ้ยทำไมพี่แป้งโทรมจังเลยนะคะ ก็คือพี่แป้งอ่ะ ไม่ค่อยได้นอนยังไม่ค่อยได้พักผ่อนนะคะ คือพี่แป้งงานเยอะเลยอย่างคือ ต้องดูแลพี่บินนะคะ คือหลายๆอย่างพี่บิน สำออย <laughs> กินข้าวแทบจะป้อนทุกวันตอนเนี้ย ก็เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนมาดูนะคะ เมื่อวานอ่ะ พี่บอกเลย พี่ขึ้นบ้านแป๊บเดียวแล้วก็พี่เบลก็ชวนพี่วินไปลองรถใช่ไหม <laughs> แป๊บเดียว <laughs> แค่นั้นแหละ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้พี่บินเล่าว่าอาการมันเป็นยังไง เหตุการณ์มันเป็นยังไงนะคะ ไปกันค่ะ ตอนนี้พี่บินหลับอยู่นะคะ แต่ดูตัวนี้ คือมีแผลพี่บินนะมีแผลทั้งตัวนะ แล้วก็ที่พี่แป้งเอาผ้าเนี่ย พี่แป้งไปซื้อมาใหม่เลยไอ้ผ้าขนหนูผืนใหญ่เนี่ย เพื่อที่จะมาลองนะคะ เพราะว่า พี่บินอะ เลือดไหลอะมันจะติดที่นอนนะคะ พี่แป้งก็เลยต้องเอามา ปูทับอีกรอบหนึ่งเพราะมันซักได้ไง อันนี้ก็จะเป็นนิ้วนางข้างซ้ายนะคะหัก ดูแขนดูแขน ดูหน้าดูหน้า
อืม มันถ่ายอะไรเนี่ย
พาน้องๆมาดูอาการพี่บินว่าพี่บินเป็นไงมั่ง เป็นไงมั่งคะ
กูนอนอยู่อีแป้ง
มาก็มาบอกน้องๆหน่อยนอนทั้งวันก็ไม่ดีจะขึ้นอืด โอเคค่ะน้องก่อนที่เราจะไปชมคลิปนี้กันต่อนะคะ พี่แป้งก็มีเว็บเกมออนไลน์ดีๆมานำเสนอนะคะ เกมอะไรที่วิ่ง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 แล้วก็ได้ตังค์นะคะ นั่นก็คือเกมวิ่งของ @9SCG นั่นเองนะคะโอ้โหเป็นเกมที่ วิ่งอ่ะแค่กดจิ้มจิ้มจิ้มให้มันวิ่งวิ่งวิ่งน้องๆก็ได้ตังค์กันแล้วนะคะ พี่แป้งก็ยังได้เลยนะคะ ได้วันละ400-500อย่างเงี้ยมันก็ถือว่าได้ใช่ไหมเติมนิดเติมหน่อยอ่ะมันไม่ได้ต้องลงทุนอะไรมากนะคะ @9SCG ค่ะ แค่น้องๆบอกว่ามาจากช่องกำนัน แป้งนะคะ รับโบนัสไปกันรัวๆเลยจ้า 20% แจ็คพอตแตกทุกครั้งที่เล่นเลยนะคะ แอดเข้าไปกันเยอะๆค่ะ @9SCG ค่ะ อาการมันเป็นยังไงบ้างคะพี่บิน เล่าเหตุการณ์หน่อยว่าไปชนได้ยังไงเนี่ยไปชนกับอะไรเนี่ย
มันชนกับวัว
โอ้โห
เราขับไปขับรถเล่นนี่แหละ แล้วพอดีว่าเห็นวัวอยู่ข้างถนนไง มันกำลังเดิน มันก็เหมือนกับ ดูไปดูมามันก็เหมือนวัวที่เขาเลี้ยงตามข้างถนนอะไรประมาณเนี้ย แต่พออันนี้มัน เรายิ่งขับรถเข้าไปใกล้มันก็แบบเดินแล้วพอนี้เราเบี่ยงมาขวามันก็เลยพรวดออกมามันวิ่งเลย อยู่ดีๆมันก็วิ่งนะ
เขาไม่ได้ล่ามไว้หรอ
เออไม่ได้ล่ามไว้
อืมแล้วมีพยานเนาะป้ารอบข้างเขาก็ยังเป็นพยานให้พี่บินอยู่
ที่แรก ใช่ งงเลย ถือว่าโชคร้าย
แล้วส่วนนิ้วเนี่ยค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ปวด ปวดมาก
เมื่อวานไม่ปวดเนาะเมื่อวานพี่บินชิลมากเลยนะเดินขึ้นบ้านอะไรยังชิล
ใช่เมื่อวานแบบชิวอะแต่ ตอนเช้าก็ยังดีๆอยู่แต่มาตอนเที่ยงนี่เริ่มโคตรปวดเลย
ยามันหมดฤทธิ์ค่ะ
ไม่น่าใช่มั้ง
ใช่เพราะเมื่อเช้าพี่บินกินข้าวแล้วก็กินยาใช่ไหมล่ะตื่นปุ๊บกินรีบกินเลยไงแล้วทีนี้พี่บินก็หลับ
เออ
ยามันอยู่แค่เขา มันเขียนบอกแค่2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเงี้ย แล้วหลับเกิน
อืมนี่ก็ ปวดแบบ มันปวดอะจะบอกว่าอะไรวะคือมันปวดข้างในอ่ะ คือปวดข้างในนี้เลยอะแบบ งึบ งึบ งึบอย่างเงี้ยจืดอย่างเงี้ยแบบโอ้โห
อืม ไหนดูแขนหน่อย ยกขึ้นมาตรงนี้นะพี่บิน
มันก็เป็นแผล แต่ตรงนี้ก็จะเหมือนป๊อกกี้หน่อย
เฮ้ยเรามันแก๊งเดียวกันมาสั้น
<laughs> ก็จะมีตรงหัวเข่าก็ต้องเซ็นเซอร์ไว้หน่อย
เนี่ย
<laughs> หัวเข่า
ไม่เป็นไร
แล้วก็เป็นแผล
คือพี่บิน มีแผลทุกจุดเลยนะแล้ว
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ถือว่า
แต่อาบมันไม่ยอมอาบน้ำอ่ะ
จิบจิบนะแต่ มันจะอาบได้ยังไงอะ ถ้านิ้วไม่หักก็คือชิวๆเลย หนักมันนิ้วหักเนี่ยแหละ กระดูกคือเอ็กซเรย์ดูละคือมัน หักเลยอะ
อ๋อ
คือส่วนไอ้นิ้วนางส่วนตรงเนี้ยหักเลยอะ หัก เปาะอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ
เคยหักกิ่งไม้ไหม
เคย
อ๋อ
แต่ก็ตอนที่พี่แป้งรู้ว่าพี่บินรถล้มมาโอ้พี่แป้งคิดแบบใจหายวูบเลยอะรีบแล้วรีบวิ่งลงไปเลย
ใช่เหรอ
ใช่
ใครเป็นคนมาบอกอ่ะ
ได้ยินพี่ปายอ่ะพี่ปายมาบอกน้องภูตากล้องบอกว่า ได้ยินอ่ะ บินหรือเบลไม่รู้รถล้ม แต่ได้ยินไม่ชัดรีบลงไปเลย พอบอกว่าเป็นบินโอ้โห พี่แป้งอะโคตรใจหายเลยนะแค่พี่บินผ่าตัดอะพี่แป้งก็ร้องไห้อะ พี่แป้งกลัวพี่บินเป็นอะไร
ใช่เหรอ ไม่ใช่มั้ง
โอ้ยจะส้นตีนเลยเช็ดตัวดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำนี่บินแค่รถล้มแค่นี้นะกูดูแลกับคนเป็นอัมพาตครึ่งซีก
คนมันหล่อนะ
น่ารักไหม
ฮะ
รักไหม
หลัก ซอยนรก
นี่ <laughs> เดี๋ยวได้หัก
<laughs>
ทุกท่อนดี
โอ้ยแต่ก็ ขอบคุณพี่แป้งนะครับคือดูแลทุกอย่างเลยก็ตอนนี้ ก็เราดูอาการอย่างเดียวก็คือภาวนาให้ ไอ้ส่วนที่หักอ่ะให้มันเชื่อมกันได้ดีนะครับผมเราจะไม่ต้องได้ไป
เดือนสองเดือนนี้ยังไม่สามารถขับรถได้นะคะ
ก็ประมาณเดือนกว่าๆยังไม่สามารถขับรถได้
แต่พี่แป้ง
ขับรถที่มีคลัตช์นะ
ขับได้นะคะ
ก็เอาไปดิเอาไปยกหน้าอีกดิ
แล้วไงอ่ะ
เดี๋ยวก็หงายอีกหรอก
มืออาชีพซะอย่าง
ก็ ขออภัยทุกคนด้วยนะฮะมันเป็นอุบัติเหตุนะครับผม อุบัติเหตุ ใครก็ไม่คาดคิดหรอกใครก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอก เพราะว่า มันพอมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เสียเวลาแบบนี้แหละทุกคน แล้วเรากำลังแบบซื้อรถมาใหม่แล้วกำลังจะแบบเริ่มแต่งรถเริ่มทำรถให้ทุกคนได้ดู แต
ไม่บิลลี่ไม่ทำช่างโตยทำช่างโตยบอกว่านัดแป้งไปแล้วบิลลี่อยู่เฉยๆ
่
ช่างโตยบอกว่า
อยากไปดูไง
<laughs> ก็สอนแป้งไปไงหรือว่ามึงกลัว อีก
กลัวเลย
<laughs> ก็สอนแป้งไปเดี๋ยวแป้งจะพาพี่บินไปวันอุ้ยวันพุธแล้วนี่ช่างโตยนัดเราพรุ่งนี้นะคะจะเอาน้องพายุไปนะคะ
อืม ใช่
แต่ช่างโตยเขาไม่ซีเรียสหรอกเพราะบิลลี่ไม่ได้ขับนะคะแป้งขับ ช่างโตยเขาทำเบาๆ
ตอนนี้โคตรปวดเลยแบบ นั่งเนี่ยแค่ขยับอย่างนี้ก็ปวดแล้วก็
แต่นี่เดี๋ยวต้องไปล้างแผลเพราะฝนหยุดฝนตกทั้งวันเลยนะคะน้องๆก็ ภาคใต้พายุเข้าก็น้องๆก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะพาพี่บินเนี่ย ไปล้างแผลก่อนนะคะแล้วก็พี่แป้งต้องไปโรงพักนะคะ
อืม
โอเคค่ะพี่แป้งว่างแวะทำคลิปให้น้องๆได้ดูอาการพี่บินนะคะสำหรับวันนี้พี่แป้งลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย